ถึงนายจั๊ว สวัสดีนะนายจั๊ว ตอนที่นายอ่านจดหมายฉบับนี้ ฉันว่าเราคงไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ฉันมีเรื่องบางอย่างติดค้างในใจ โดยที่ไม่ได้บอกนาย ไม่รู้ว่าฉันเคยเล่าให้นายฟังหรือยัง ว่าคนที่ฉันรัก เขาจากฉันไปอย่างไม่มีวันกลับ ก็วันที่เราเจอกันนั่นแหละ เป็นวันครบรอบหนึ่งปีที่เขาจากไป แล้วนายก็เข้ามา ฉันขอสารภาพว่า ฉันพยายามมองหาเขาคนนั้นในตัวนาย ฉันเสียใจจริงๆนะนายจั๊ว ฉันเจอเขาที่ท่าเรือ เหมือนกับที่เจอนาย ฉันคลื่นไส้มากวันนั้น เขาทำทุกๆอย่างให้ฉัน ตามที่ฉันต้องการ อย่างที่นายทำให้ฉัน ใต้ต้นไม้ต้นนี้ เราเคยมาวาดความหวังด้วยกัน วันนี้เอง ที่เขาชวนฉันไปฮาวาย แต่เขาก็มาจากฉันไปอย่างกระทันหัน ตอนที่ฉันคบกับนาย ฉันไปเจอคุณแม่เขาบ่อยๆ ท่านจะแนะนำให้รู้จักกับหนุ่มนิสัยดีคนหนึ่ง แต่ฉันก็ทำไม่ได้ วันแรกที่ฉันได้เจอกับนาย ฉันมาที่ใต้ต้นไม้ต้นนี้ และอธิษฐานต่อเขา ขอให้เขาปลดปล่อยฉันให้เป็นอิสระ
Oh no!